สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ วันนี้ยายก็มาเที่ยวป่าค่ะ มาเที่ยวป่าค่ะ ผักกันจองค่ะ โอ้ เขามาขุดอะไรเนาะ ขุดน้ำเนาะ น้ำอะไร ก้านเขียดก้านขาด มะเขือลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่ ผักทองนี่ปลูกแถวนี้ก็ได้ผักทอง ถ้าขยันนะ เอ๊ะ โอ๊ย น้ำมันหมดเด้ เอาอะไรรด ไม่มี ไม่มีถุง เอาใบตองมาแน่นี่ มาแต่เปลือ วางไว้ตรงนี้ เก็บหาเก็บผัก มีไหม มะเขือ อุ๊ย โอ้ยเนาะ มะเขือก็ไม่มี มันหล่นหายหมดแล้วบ่ มีแค่นี้บ่ เขือ เอาเม็ดมัน นี่ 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 เอาใส่นี้ ตรงนี้ นี่ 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 มา วางลง
เอาแยงมาอยู่ มาอยู่ที่รถอะ
มันจะดอก เดี๋ยวนะ แยงก็อยู่แต่รถ ก็อยู่แต่รถตัวเนาะ มันได้ถือมา วางไว้นี่ก่อน เจ้าท่าอยู่นี่เลยเด้อ ค่อยขึ้นไปเบิ่งหน่อไม้ก่อน ทำได้ค่อยจะเอิ้นให้เจ้าไปขุดอยู่หั่นแหละ โอ้ย ทำไร่ถ้าไม่ขยันมันก็รกแบบนี้ล่ะ นี่ รก รกมากเลย โอ้ อุ้ย มาขุดอะไรแถวนี้ มีอะไรอะ ผักกาดนามีเด้อเฮ้ย หอมแท้ อุ้ย หน่อไม้ก็เหลือแต่อะไรก็ไม่รู้ จะเลาะป่า พาเอฟซีมาเลาะป่าเด้อ เมื่อก่อนยายก็มาหาหน่อไม้แท้ โอเค เอาบ้องมัน หน่อไม้คำ มันออกหรือเปล่า โอ้ คนมาขุดเอาแล้ววะ เออ เห็นหน่อหนึ่งนะ มันจะตายแล้ว ฝนตกมาพุ้น เขาตัดอะไรวะ คงไม่มี หาเลาะป่าเลาะดง เลาะโคกเลาะไฮ่ ผักกูด หน้าแล้งมา หน้าแล้งมามันก็ตายหมด อันนี้ มันไม่เป็นแบบนี้ได้ เดี๋ยวมันก็ตาย เพราะตรงนี้มันไม่มีน้ำ มันหมดน้ำแล้ว มันหน้าฝนหน้านั้น เออ มันอยู่อยู่ นี่ค่ะ ผักกาดนานี่ หอมค่ะ นี่เขาเรียกผักกาดนา ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ สมัยก่อนมี ผักกาดนา สมัยก่อนนะ มันไม่ค่อยมีหรอก มีก็น้อย กลิ่นหอมมากเลยนะ นี่ นี่ผักกาดนา กลิ่นหอมหอมค่ะ เอฟซีค่ะ โอ้ย ตรงนี้ก็ตายหมดแล้ว ไม่มี อีตู่ อีตู่ ตายหมดแล้ว มันแห้งแล้ง ผักกาดนานี่ใช่ไหม หอม ฮะ พุโล ชิโล กาดนา เขาเอิ้นนี่ อย่าดอกเอาไว้เฮ็ดแนวมัน มันไม่ค่อยมีแล้ว มันจะเบิดแล้ว ไป หอบเอา หอบได้ไหม ฮะ ขึ้นไปนี่ก็ได้
แล้ว
หมากบวบขมหรือเปล่าวะ อันนั้นเนาะ จะดมเบิ่งแล้วบ่
พอดีเดาเอา
<laughs> มันแห้งแล้วน้ำแถวนี้ อันนี้ใบอันนั้นนี่ ใบที่กินกับลาบ หอม หอมมากเลย นี่แหละผักกาดนา เขาเรียกเนี่ย หอม ผักกาดนาก็คือผักกาดไฮ่ใช่ไหม ที่เขาเรียกนะ ใช่ปะ เออ หน่อไม้เนี่ย หน่อไม้แหนงน้อยๆ ขึ้นตรงนี้นะ ทำไมมันลื่นจัง โอ้ย ค่อยจะพารองเท้าค่อย อุ๊ย นี่ กลับบ้านบัดนี้ กลับบ้านเย็นนี้ ยังมีคนซับเหงื่อให้ ดูมันแห้งดูนี่ ดินแห้งแตกกระแหงเนี่ย เนี่ยเหมือนสายัณห์ร้องเลยนี่ ดินแยก แตกระแหง ต้นใบไม้เฉาแห้ง แรงไม่ <laughs> เนี่ยยายจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ นี่ขึ้นแล้ว จะกลับบ้านแล้ว ว้าย เมื่อย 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 โอเคค่ะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ